พอดีเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรของบ่าวกวางโฟกชาแนลครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับผม บ่าวกวางก็จะหลงเว้าพี่น้อง หลงคำเว้าเจ้าของบางครั้งก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ หลงคำเว้าเจ้าของแบบบางทีเคยทำคลิปเกี่ยวกับทางช่องฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ ช่องฟ้าบ่าวกวางก็มีสองเพจเด้พี่น้อง ครับ สองเพจที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้ว ได้เครื่องมือมาเกือบหมดทุกอย่างเลยพี่น้อง เครื่องมือที่ยังบ่ได้ก็มีอยู่เครื่องมือเดียวพี่น้อง เครื่องมือไอ้สั่นครับผม เป็นเครื่องมือสั่นนะครับผม ทางช่องฟ้ายังบ่ได้ ต้องได้รับการเชิญเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยัง ว่ารอให้เพิ่นส่งมานะพี่น้อง <laughs> ขึ้นอยู่กับดวงนำเนาะ บ่าวกวางกำลังจะไปทำงานคือเก่าครับ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปส่งงานในช่องแดงครับผม หรือว่าในยูทูบพี่น้องครับผม บ่าวกวางก็จะขับรถเด้อพี่น้อง ขับรถไปเรื่อยๆ นะครับ จนว่าฮอดที่ทำงานพุ้นล่ะ บ่าวกวางยังสิหยุด น่าจะประมาณ 10 กว่านาทีเนาะ บ่น่าจะยาวปานใดดอกคลิป จั่งใดก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับผม ของบ่าวกวาง พอดีบ่าวกวางกำลังแบบเริ่มเก็บหลักกิโลพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้เน้นเกี่ยวกับการขึ้นไลฟ์สดปานใดเลยพี่น้อง ช่องบ่าวกวางชาแนลนะ นี่ว่าบ่าวกวางแปลไปเว้าเกี่ยวกับชื่อเพจของช่องฟ้าบ่าวกวาง บ่าวกวางชาแนลเนี่ย ช่องไลฟ์สดเนี่ย ปลดล็อกมาตั้งแต่วันก่อนเลยพี่น้อง แต่ว่ามันต้องรอให้ครบ 24 ชั่วโมงเนาะ ซึ่งแบบว่าประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 20 นาฬิกากว่าๆ นิดๆ ครับผม ระบบเพิ่นก็ปลดล็อกให้ถ่ายทอดสดได้ เมื่อวานนี้บ่าวกวางก็ได้ทำการขึ้นไลฟ์สดไปแบบทางการไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่าวกวางบ่ได้ เขาเอิ้นว่าบ่ได้เอาหน้าเจ้าของไปยืนยันในกล้องครับผม ในช่องไลฟ์สดครับผม แม้กระทั่งเสียงบ่าวกวางก็ยังปิดไว้เมื่อวานครับผม อาจจะเป็นเพราะว่า หนึ่ง บ่แม่นว่าบ่าวกวางบ่กล้าเอาหน้าออกกล้องนี่พี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง บ่าวกวางย้านใช้คำเว้าคำจาผิดไปนะครับผมในห้องไลฟ์สด สองครับผม แล้วก็ยังบ่คุ้นเคยกับหน้าจอของไอ้ไลฟ์สดของทางยูทูบว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนประมาณนี้ ก็เว้าง่ายคือแบบกำลังศึกษานะครับผม กำลังศึกษามึงว่าปุ่มไหนอยู่หม่องทางไหนประมาณนี้ครับผม ปุ่มฟีเจอร์ต่างๆ ปุ่ม ขนาดแค่ปุ่มไอ้ เขาเรียกว่าเวลาลงไลฟ์ เวลาเฮาไลฟ์เสร็จน่ะ บ่าวกวางก็ยังงมหาซะอยู่เป็นนาทีพี่น้อง ก็เลยได้ถามหมู่ในไลฟ์สดนะ เอ๊ะ ปุ่มแบบว่า ปุ่มหยุดการไลฟ์สดลง ปุ่มลงไลฟ์สดนะ อยู่หม่องมุมใดพี่น้อง ที่ไหนได้อยู่ด้านบนด้านซ้ายเป็นกากบาทเนาะ บ่าวกวางคิดว่ามันจะเป็นคือจั่งเหมือนปุ่มช่องฟ้ามันจะเป็นกลมๆ เนาะ หรือว่าช่องดำมันจะเป็นกลมๆ ก็คือกันนะครับผม ครับ ส่วนที่ค้นหานี่พี่น้อง พอค้นหาแล้วนี่มันก็ต้องไปตั้งค่าหม่องนั้นหม่องนี้ บ่าวกวางก็ยังบ่รู้เลยพี่น้อง ครับ กำลังศึกษา กำลังเรียนรู้ครับผม ก็มีพี่สาวท่านหนึ่งครับผมที่มาจากช่องฟ้าด้วยกันเนี่ย ก็บอกง่ายคือจะเป็นเทรนเนอร์ให้บ่าวกวางนะครับผม เนี่ยก็อาศัยพี่เพิ่นนี่แหละครับผม หรือว่าเพื่อนท่านใดที่ จะแนะนำบ่าวกวาง สามารถแนะนำให้บ่าวกวางได้เด้อครับ บ่าวกวางชาแนลครับ บ่าวกวางยินดีมากๆ สำหรับมือเก่าๆ นะ คุณพี่ทุกๆ ท่าน ก็ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ แนะนำให้บ่าวกวางนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผม คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะ นำแน่เด้อครับ เพื่อนๆ ทุกๆ ท่านครับผม หรือว่าเมื่อท่านใดที่ฟังภาษาท้องถิ่น ภาษาอีสานบ่ค่อยเข้าใจ บ่าวกวางก็ขอโทษขออภัยนะครับผม บ่าวกวางก็สิพยายามพูดภาษากลางไปด้วยเนาะ ภาษากลางไปพร้อมภาษาอีสานหรือว่าภาษาลาวประมาณนี้ครับผม ผสมผสานกันไปเนาะพี่น้องเนาะ บางทีพูดภาษากลาง บางทีแบบเว้าบ่ค่อยคล่อง บ่ค่อยคล่องนะพี่น้อง บางเทื่อหลงคำเว้าของ เว้าไปเว้ามาบัดทรงสิเจ็บคางไต <laughs> ไปพี่น้องครับผม เดินทางไปทำงานได้บัดนี้ 3 นาทีกว่าแล้ว ฮอดหม่องไอ้หม่องทำงานบ่าวกวางเลยที่ประมาณ 10 นาทีละมั้งครับผม 15 14 15 บ่าวกวางว่าจะเอาคลิปนี้ประมาณสัก 14 15 นาที ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ฝนก็ตกคือเก่าเด้พี่น้อง ฝนตกคือเก่า ยังบ่เซาอยู่ครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ เพื่อนๆ ครับผม ทุกๆ ท่าน มีหยังกะคอมเมนต์ลงมาบอกกันแหน่เด้อครับพี่น้อง มือเก่าๆ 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 ทั้งมือผ่าน ทั้งแบบที่จบไปแล้วและยังไม่จบไปแล้วนี่ จับไม้จับมือเด้อครับผม แล้วก็โดยเฉพาะมือเก่าๆ นะครับผมเนี่ย บ่าวกวางเห็นแนวทางของจากมือเก่าเนี่ย ผมสังเกตดูการทำคลิปทำอะไรเนี่ย สังเกตดูมันจะเป็นลักษณะที่ว่า เราต้องชมคลิปกันให้จบนะเพื่อนๆ ครับผม ครับ คือแบบว่าขนาดว่าเพิ่นเป็นมือเก่าเพิ่นมาที่เพิ่นก็เบิ่งให้เฮาเด้ ทั้งๆ ที่เราไม่ได้ไปสร้างปฏิสัมพันธ์กันมากเท่าไหร่ประมาณนี้ เพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮาจบนะครับผม แล้วเราจะไม่มีน้ำใจกลับไปดูคลิปเพื่อนๆ เหรอพี่น้อง แม่นบ่ครับ บ่าวกวางเบิ่งจบทุกคลิปเด้ครับ ไม่ว่าเพื่อนๆ ท่านนั้นนี่จะจบไปแล้วหรือบ่จบ หรือว่ากำลังสร้างตัวตน คลิปใดที่ผ่านหน้าฟีดของบ่าวกวาง บ่าวกวางก็เบิ่งให้จบ มีแบบว่ามีคลิปหนึ่งของเพื่อนเฮานะครับผม เพื่อนๆ อยู่ในของไอ้ยูทูบเบอร์ช่องแดงก็น่าจะทราบกันอยู่ผมว่า เพิ่นจบ เพิ่นน่าจะจบไปแล้วว่าบ่าวกวางไปเห็น เพิ่นน้อง ไอ้บ่าวกวางไปเอาหญ้าไปให้น้องโคมันกินหลายหลายก้อนแล้วพี่น้อง แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ยครับผม บ่าวกวางเห็น 15 นาทีพี่น้อง โอ้โห 15 16 นาที บ่าวกวางเบิ่งของเพื่อนเฮาที่จบไปแล้วไหมครับผม ครับ ที่จบไปคือแบบว่าช่องแดงนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับผม พูดง่ายๆ คือก่อนเราจะรับชมเนี่ย มันจะมีน้องโคเข้ามาก่อนเลยพี่น้อง เข้ามาทางหน้าเลยครับ ไปคือบ่าวกวางเอาหญ้าไปป้อนก่อนเนาะครับผม จะเป็นลักษณะนั้น บ่คือช่องฟ้า ช่องฟ้านี่ต้องเบิ่ง เขาเอิ้นว่าแบบว่าเบิ่งหนังให้จบก่อนเด้ ช่องฟ้า ช่องฟ้าจั่งสิมี จั่งสิสามารถเอาโค เอ้ย จั่งสิสามารถเอาหญ้าให้โคกินได้ จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นช่องแดงนี่คือเอาหญ้าให้กินก่อนเลย แต่ละคลิปของเพื่อนๆนะที่จบไปแล้วนะ บ่าวกวางเบิ่งจบหมดทุกคลิปเลยครับผม ผมบอกเลย เพราะว่ามันจะช่วยลักษณะที่ว่านอกเหนือจากเราซื้อใจเป็นเพื่อนแล้วนี่ คือเราจะได้ เขาเรียกว่าไง ได้เกรดเมนนะ ได้เกรดเมนของช่องเจ้าของ ค่าการมองเห็นของก็อยู่ดี อัลกอริทึมของไอ้ช่องแดงเนาะครับผม อัลกอริทึมก็จะตรวจจับว่า ID นี้ ยูเซอร์นี้ก็คือบ่ได้ปัดผ่านของคลิปเพื่อนนะครับผม เนี่ยตัวนี้ถือว่าสำคัญเลย บ่าวกวางนี่สำคัญเลยครับผม ทุกคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปช็อต ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอครับที่ผ่านหน้าฟีด บ่าวกวางก็ไปเบิ่งเบิด บ่ปัดผ่านเลยครับผม แม้กระทั่งคลิปที่ไม่ใช่เพื่อนเรานะครับผม ที่บ่แม่นหมู่เฮา ที่ยังไม่ได้สร้างปฏิสัมพันธ์ บ่าวกวางก็บ่ปัดเด้ บ่าวกวางเบิ่งไปเรื่อย เหมือน AI เขานำส่งมาคลิปไหนอะ เราก็ต้องดูให้จบ กล้องบ่าวกวางก็จะเป็นสั่นๆหนึ่งนะพี่น้อง พอดีบ่าวกวางขับรถครับผม มันเลยสะเทือนนะครับผม มันเลยสะเทือน มันเลยบ่นิ่มปานใดพี่น้อง ยังบ่ขึ้นถนนหลวงเลยพี่น้อง ขอบพระคุณหลายเด้อครับ เพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามาดูคลิปนี้ มีประสบการณ์อะไรดีก็แนะนำกันมาได้นะครับ ทุกๆท่าน บ่าวกวางกำลังขึ้นไปถนนมิตรภาพพี่น้องครับผม ถนนมิตรภาพ ถนนมิตรภาพนี่คือว่าง่ายๆ มาตั้งแต่อิหยังล่ะ โคราชบ่พี่น้อง โคราชหรือสระบุรีเนาะครับ จนฮอดสุดพุ้นนี่พี่น้อง ยาวฮอดหนองคายนี่มิตรภาพเส้นนี้ เป็นความยาวมากครับ เป็นเส้นถนนที่ประชาชนทางสายอีสานนี่ใช้กัน ทางโซนอีสานว่าแม่นสิเกือบหมดเลยพี่น้อง เส้นหลักเนาะ มิตรภาพนี่ รถก็หลายพี่น้อง เช้า ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จะบ่าวกวางมือประคองขากล้องว่ามันดิ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวภาพมันสิมัว สั่นดึกๆๆๆ วันนี้ประสิทธิภาพของคลิปเฮามันก็สิบ่ดีปานใดนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คลิปบ่าวกวางก็ยังบ่สามารถสร้างรายได้ดอกพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ผ่านกฎ ยังบ่ผ่านเกณฑ์เนาะ ครับ มือใหม่ป้ายแดงพี่น้อง ครับ ลองผิดลองถูกศึกษา แม้กระทั่งปุ่มลงไลฟ์ก็ยังไม่ทราบเลยพี่น้อง แค่ตั้งมันแหละ ครับ ยูเทิร์นพี่น้อง แต่ว่ารู้แล้วบัดนี้ มื้อวาน <laughs> คืออยากหัวเจ้าของพี่น้อง กดปุ่มลงไลฟ์บ่ หาบ่พ้อนะพี่น้อง มันบ่คือทางช่องฟ้าเนาะ มีไหนดีๆก็แนะนำกันได้นะเพื่อนๆทุกท่านครับ หรือว่าเทคนิคการตัดคลิป คลิปสั้นคลิปยาวจังซี้นะครับ แอปไหนที่มันดีไม่ดีเนี่ย แนะนำมาได้เลยครับ คอมเมนต์ทิ้งลงมาได้เลยครับ ครับ คอมเมนต์ทิ้งลงมาเลยว่าจะเป็นแคปหน้าจอให้เบิ่งหน้าตาต่างๆของแอปนั้นแอปนี้ไว้เลยก็ได้ครับ ถ้าบ่ผิดกฎ ถ้าบ่ผิดเกณฑ์เด้ สามารถที่ได้ก็สามารถเอาลงในช่องของบ่าวกวางได้เลย ใต้คอมเมนต์นี่แหละครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เอา วันนี้ครับ แล้วพี่น้อง ยูเทิร์น สองยูเทิร์น โอ้ สงสัยฝนสิตกยาวพี่น้อง เอาไปไป เจ้าเป็นฟ้าวเนาะ หัวหน้าเอ้ย ข้อยบ่อยากเหยียบซื่อๆ เด้อนี่ บ่อยากใช้พลังงานพิเศษซื่อๆ เลย <laughs> แซงผมไปนะเมื่อกี้นะ จวดเมื่อกี้พี่น้อง เทิงข่อยย้านโทรศัพท์ข่อย ภาพโทรศัพท์ผมมันดิ้นนะ โอ้ย ขับรถ บ่าวกวางขับรถบนท้องถนนนี่ ผู้ใดขับรถบ่ค่อยมีน้ำใจนี่ เบียดเบียดจั่งซี้นี่ บ่าวกวางกดคันเร่งอย่างเดียวเด้ นึกถึงเจ้าของขับรถ 10 ล้อครับพี่น้อง สมัยแต่เก่า ประสบการณ์รถขนส่ง สมัยเป็นหนุ่มนะครับ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับ ทุกๆ คน หาคลิปลงบ่ได้ก็เอาลักษณะนี้พี่น้อง พอได้มีคลิปส่ง ก็ขอบคุณทุกๆ พลังบวกเด้อครับผมที่มารับชมคลิปนี้ เพื่อนใหม่สามารถจับไม้จับมือบ่าวกวางได้เด้อครับผม ครับ เติมหลังคาให้บ่าวกวางไว้ก่อนเลยครับ ก็ได้ครับ เดี๋ยวบ่าวกวางจะไปเติมหลังคาคืนให้ทุกคนเลยครับผม บ่าวกวางก็จะลงคลิปช็อตมื้อละประมาณห้าคลิปนี่พี่น้อง สี่ห้าคลิป หาคลิปง่ายๆ เนาะ หาคลิปง่ายๆ สั้นๆ บ่ต้องยาวหลาย คลิปช็อต เพื่อมีคลิปฟลุก เพื่อมีแบบฟลุกแตกแสนแตกล้านนะครับ มากเลยนะครับ บ่าวกวางกำลังแล่นลงอุโมงค์เลยพี่น้อง ทุกคนเลยนะครับ โอ้ 400,000 ชั่วโมงแม่นบ่พี่น้อง บ่แม่น <laughs> บ่แม่น 400,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมง <laughs> บ่าวกวางก็เว้าผิดไปนี่พี่น้อง 400,000 ชั่วโมง บ่ได้ว่าจะว่า 4,000 ชั่วโมง ก็คือ 240,000 นาที จำนวนการรับชมเนาะ <laughs> มีเกณฑ์เพิ่น เฮ้ย บ่าวกวางเว้าได้จั่งใดเนาะ 400,000 ชั่วโมง ป๊าด ถ้าสมมุติว่าเก็บ 400,000 ชั่วโมงนี่ คือจะบ่ได้หลับบ่ได้นอนมา 3 ปี 4 ปีเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> ขอบพระคุณมากๆ เลยนะครับเพื่อนๆ ทุกคน 12 นาทีกว่าแล้ว คลิปนี้บ่าวกวางก็สิเอาประมาณ เดี๋ยวฮอดหม่องจอดหม่องทำงานพอดีพี่น้อง ก็สิฮอดแล้ว 15 16 นาที บ่ฮอด 20 นาทีหรอก นี่รอสัญญาณอยู่ครับ รอสัญญาณไฟ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับ เพื่อนๆ ทุกท่านครับผม โอ้ คนก็หาอยู่หากินแล้วพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ สี่แยกไฟแดงมีซุอย่างซุแนว มีฮอดหมากค้อ มีฮอด ขายฮอดไม้กวาดพี่น้องเอ้ย ไม้กวาดบักสูงๆ ไหมครับ มีหมดซุอย่าง ข้าวโป่งก็มี ข้าวจี่ นี่เนาะ หาอยู่หากิน แต่ละอาชีพ ผลสุดท้ายก็หาอยู่หากินพี่น้องเนาะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันหมดทุกอาชีพนะพี่น้อง ขอบคุณมากมายเลยนะครับ พลังบวกทุกๆ คน ฝนก็ตกพี่น้อง แม่นได้ไปเฮ็ดธุระตามสถานที่ต่างๆ ก็สิพอมีคลิปมาไว้ส่งในระบบให้พี่น้องเนาะ หมายถึงออกไปทางนอกนะครับผม เฮ็ดธุระหม่องนั้นหม่องนี้นะครับผม พอได้ถ่ายวิวธรรมชาติ เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งบ่าวกวางก็จะได้ไปทุ่งนาอยู่ดอก ไปนาข้าวครับผม นาข้าวทางโซนอีสาน เป็นนาของพ่อกับแม่ของบ่าวกวางนะ ส่วนใหญ่มีแต่คุณยาย คุณยายไปครับผม ไปไฮ่ไปนา คุณยาย คุณตาหรือพ่อกับแม่บ่าวกวางนะ ลาวมักไป ไปแทบสิไปแปะซุมื้อเลยพี่น้อง มันมีแนวเฮ็ดเนาะ ไปพุ้นเนาะ ไปเก็บผลไม้ ไปเก็บหมากเขียบ ไปเก็บกล้วย ไปตัดหญ้า แนวเพิ่นวัยเกษียณแล้วนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ 67 ผู้เฒ่าเพิ่นก็ 70 กว่าปีแล้ว ผู้เฒ่าแม่ก็ใกล้สิ 70 แล้ว แต่ว่าลาวยังแข็งแรงอยู่นะครับ เพิ่นหมั่นไปนาก็มีความสุขเนาะ บั้นปลายชีวิต ได้ไปเบิ่งแบบธรรมชาตินะครับ เบิ่งป่าเขา เบิ่งน้ำเบิ่งใน ช่วงนี้ไคอยู่ครับ ปีนี้ฝนดีพี่น้อง ขอนแก่น ฝนดี เหลือโตนแต่พี่น้องเฮาเนาะ ที่เพิ่นโดนน้ำอุทกภัย จากน้ำฝน น้ำป่าไหลหลากนะพี่น้องเนาะ เว้าหลายก็บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันจะเป็นการละเมิด แต่ว่าไคดอกพี่น้อง ทางช่องแดงนี่ ความละเอียดอ่อนของเนื้อหาคำเว้าคำจาเฮานี่ เว้าง่ายคือกฎระเบียบบ่ตึงคือจั่งทางช่องฟ้าพี่น้อง ทางช่องฟ้านี่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย ผมบอกเลยครับ ใครผ่านช่องฟ้ามาได้เนี่ย ผมบอกเลย สุดยอดแล้วพี่น้อง สุดยอด หมายความว่าคือกฎระเบียบ โคตรตึงกฎกติกา เว้าพื้นผู้อื่นนี่บ่ได้เลยพี่น้อง เว้าพื้นผู้นี้ไปกล่าวให้ผู้นี้ เรียบร้อยครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปที่สร้างรายได้ หรือว่าจะเป็นคลิปไลฟ์สดนี่ ไลฟ์สดอยู่ดีๆ เนี่ย บางทีแบบไลฟ์ปลิวเนี่ย ปลิวเลยครับ ตัดออกจากระบบเลย คือเคร่งครับ เฟซบุ๊ก ใครผ่านเฟซบุ๊กมาได้นี่ ยิ่งแบบครีเอเตอร์นะครับผม ที่แบบสร้างตัวตนมานานๆ นี่ กว่าจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้นะ ครีเอเตอร์ท่านนั้นนี่แบบ บอกง่ายแทบจะผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านแบบการผิดกฎระเบียบต่างๆ เฮ็ดให้เก่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นครีเอเตอร์ที่แบบผ่านอะไรมาแบบง่ายๆ สร้างตัวตนในแค่เดือนกว่าๆ 2 เดือนละผ่านนะ นั่นแหละครับ นั่นน่ะจะบ่ค่อยเจอ จะบ่ค่อยฮู้จักว่าปัญหาหม่องผิดหม่องนี้ เฮาควรจะไปแก้จั่งใด สิบ่ค่อยเก่งนะครับผม แต่ว่าคำว่าบ่ค่อยเก่งอะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ คือไม่มีใครอยากแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผิดหรอกพี่น้อง เพราะว่าหลังบ้านแต่ละท่านแต่ละเพจมันบ่คือกันนะพี่น้อง ครับผม มันจะประมาณนี้นะครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆ ที่ผ่านกฎยากๆ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ยากๆ อะ ครีเอเตอร์จากแพลตฟอร์มช่องฟ้าพี่น้องครับผม เก่งครับผม ถือว่าเล่นเป็นปีแล้ว แล้วกว่าสิผ่านนะ ไม่ว่าจะติดเหลืองติดแดง ฮู้จักวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยครับผม แต่ว่าแต่คนที่ว่าเฮ็ดแป๊บเดียวผ่าน ถือว่าหลังบ้านท่านสะอาด ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปเนาะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นหลังบ้านเพื่อนๆ ท่านใดอะที่ไม่ค่อยสะอาดนี่แหละครับ งานแก้ปัญหานี่เลี่ยงเข้ามาเลย ทางแพลตฟอร์มช่องฟ้าพี่น้อง เว้าไปก็จะไปกล่าวถึงนี่พี่น้องเนาะ เอาน้อยๆ ส่ำนี้พอละ เอาพี่น้อง เอาส่ำนี้นะ 17 นาทีแล้ว ขอบคุณหลายๆ ทุกพลังบวกเลยครับผม บ่าวกวางติดสัญญาณ รอสัญญาณไฟครับผม ก็จะฮอดที่ทำงานแล้ว ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ทุกๆ คนครับ มื้อนี้บ่าวกวาง อิหยังล่ะ แชนแนลครับผม บ่าวกวางอย่าไปเว้าชื่อเพจของบ่าวกวางนี่มีเกือบหลงเว้าพี่น้อง ขอบคุณหลายเด้อครับผม ที่มารับชมคลิปนี้ของบ่าวกวางแชนแนลครับ ขอบคุณมากมายเลยนะครับผม